ประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ ทีดีอาร์ไอ ระบุนะคะว่าถึงเวลาแล้วที่สินค้าแฟชั่นของไทยจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการดำเนินการธุรกิจรวมทั้งขยายการผลิตและการตลาดไปสู่อาเซียนให้มากขึ้น
กัมพูชาไม่ว่าจะเป็นเมียนมาประเทศเหล่านี้มีคนชั้นกลางเกิดขึ้นเร็วมากเพราะเศรษฐกิจเขากำลังเติบโตเร็วคนชั้นกลางเหล่านั้นเขาก็จะเปลี่ยนวิธีการซื้อสินค้าเปลี่ยนวิธีการบริโภคแล้วเขามองประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นผู้นำในสินค้าแฟชั่นและอุตสาหกรรมไลฟ์สไตล์ทั่วไปเราจึงเห็นว่าธุรกิจที่จับประเด็นนี้ ได้ก่อนแล้วเริ่มออกไปประเทศเพื่อนบ้านนั้นก็จะมียอดประกอบการที่ดีกว่าธุรกิจที่ออกไปช้า
ขณะที่ภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะจะต้องปรับบทบาทการส่งเสริมและเปลี่ยนวิธีการวัดผลความสำเร็จมาเป็นการวัดว่าในแต่ละปีนั้นแบรนด์ไทยสามารถออกไปขยายกิจการในต่างประเทศได้มากน้อยแค่ไหนแทนการมองไปที่อัตราการขยายตัวแบบเดิม โดยผลการศึกษาของ ทีดีอาร์ไอ ก็พบว่าอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยจะไม่สามารถเติบโตได้เกินร้อยละสามหรือมากกว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศไทยที่เฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละสามนะคะหากไม่ย้ายฐานการผลิตออกไปเติบโตในอาเซียนซึ่งหลายประเทศมีการเติบโตมากกว่าร้อยละหก ต่างจากมุมมองผู้ประกอบการแบรนด์ไทยบางรายนะคะที่ยืนยันว่าไม่สามารถตั้งโรงงานผลิตในต่างประเทศได้เนื่องจากลูกค้าในอาเซียนต้องการเฉพาะสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยเท่านั้นค่ะ
เราไปศึกษาทั้งอินเดียทั้งพม่าเวียดนามเอง เราได้ข้อสรุปว่าเราอยู่ในบ้านเราเองดีกว่า เหตุผลเพราะว่าค่าแรงบ้านเรายอมรับว่ามันแพงขึ้นจริง แต่อย่างเช่นผมยกตัวอย่างอินเดียแล้วกันนะครับหรือเวียดนามค่าแรงเขาถูกกว่าเราครึ่งหนึ่ง
ด้านนายถาวรกนกวลีวงศ์นายกสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทยยอมรับนะคะว่า ซี แอล เอ็ม บี คือความหวังของผู้ประกอบการไทยและในขณะนี้ผู้ผลิตหลายรายได้เริ่มนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้แล้ว ขณะที่แบรนด์ไทยส่วนใหญ่ที่จะบุกตลาดอาเซียนมักประสบความสำเร็จในประเทศก่อนนะคะเพราะว่าสินค้าไทยมีภาพลักษณ์ที่ดีในกลุ่มของประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะ